ครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ ตอนนี้ดัมโบ้หงุดหงิดนะครับผม ดัมโบ้หงุดหงิดแล้วนะครับผม ดู ดู แต่ว่าเคลียร์ แต่ว่าเคลียร์ โอ้ย ดู ดู อาละวาดนะครับผม ตอนนี้ ดู โอ้ย ดู ฟาดงัวฟาดหาแล้วนะครับผม ตอนนี้ ดู หงุดหงิดมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผม ไปไร่อ้อมกอกลับมานะครับผม ฟาดหาฟาดงัวหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ ดู ไม่ยอมให้จับนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ดู ไม่ยอมให้จับเลยนะครับผม แต่ว่าปล่อยให้เขาเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับผม ล่อไปจับนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่เอาช้างมาล่อจับนี่คือไม่ได้แน่นอนนะครับผม ตอนนี้ ดู โอ้ย ดู อาการมันเป็นยังไงเนาะวันนี้นะครับผม ตกมันหรือเปล่านะครับผม ดู ดู โอ้ย ดู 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 โอ้ย ดู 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 โอ้ย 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 เฮ้ย ตอนนี้ไม่ยอมให้จับนะครับผม นาทีระทึกเลยนะครับผมตอนนี้ บโล บโล เคล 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 ดู โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ถ้าควายจือไปนี่หนีแน่นอนนะครับผม หนีแน่นอนนะครับ เพราะเขารู้ตัวเองแล้วนะครับผมว่าเขาทำผิดนะครับผม เขาไม่ยอมให้จับนะครับผม ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ยอมให้จับนะครับผม ดัมโบ้นะครับ ดู เลย ไม่ยอมให้จับเลยนะครับผมตอนนี้ โอ้ย ฮะ วเต้ พอกาจิกลอเลย พออยู่ดิ